ดวงคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ประจำวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบ กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด นะคะ ในเรื่องสุขภาพค่ะ แนะนำไว้ดูคลิปตั้งต้นจนจบนะคะ เพราะท้ายคลิปจะมีการวางแผนเพื่อเตรียมพร้อมและรับมือหากมีปัญหาเกิดขึ้นด้วยนะคะสัปดาห์นี้นะคะ ได้ไพ่สามใบนี้ค่ะ คุณเป็นคู่รักนะคะที่มีความเกื้อกูลเอาใจใส่กันดีนะคะ หรืออาจจะเป็นคู่รักต่างวัย หรืออาจจะต้องไปดูแลผู้สูงอายุนะคะพ่อแม่ญาติพี่น้องของคุณนะคะ หรือคุณอาจจะมีคนที่แอบรักอยู่นะคะ เขาอยากจะบอกรักคุณแล้วก็อยากให้คุณตอบรับรักด้วยนะคะ หรืออาจจะเป็นกำลังใจให้คุณอยู่ห่างๆนะคะ บางคู่ก็อาจจะถูกผู้ใหญ่นะคะ บังคับประมาณเหมือนว่าถูกคุมถุงชนให้แต่งงานกันค่ะ หรืออาจจะบางคนนะคะอาจจะมีความรู้สึกว่ารักอีกคนนึงมากจนเกินไปนะคะ ให้สังเกตดูนะคะว่าเป็นรักหรือลุ่มหลงมัวเมานะคะ อาจจะโดนของหรือเปล่าค่ะ แนะนำนะคะว่าให้ทำบุญกับพ่อแม่ แนะนำนะคะว่าให้ทำบุญกับผู้สูงอายุนะคะ ปล่อยนกค่ะ ถวายดอกกุหลาบให้พระนะคะ เติมน้ำมันตะเกียงที่วัดนะคะ เพื่อเสริมดวงในเรื่องความรักค่ะ ขอให้โชคดีค่ะ